สวัสดีครับ วันนี้มาพบลุงอ้วน789 Channel แล้วครับวันนี้ลุงอ้วนนำสาระเครื่องเสียงรถยนต์ดีๆมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอีกแล้วครับวันนี้ลุงอ้วนจะพามา ติดตั้งแอป Netflix เป็นปัญหาใหญ่มากเลยสำหรับบางคนนะ เพราะว่าแอป Netflix เนี่ย มันติดตั้งในPlay Store ไม่ได้ นะ หลายๆคน เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆคนเนี่ย มีปัญหาเกี่ยวกับการติดตั้ง Netflix มาก นะวันนี้ลุงอ้วนเลยจะมาทำคลิป วิธีการติดตั้ง Netflix นะ วันนี้ลุงอ้วนเอามาทำให้ดู2แบบ2วิธีด้วยกัน นะ เพราะว่าจอ Android แต่ละรุ่นแต่ละตัวเนี่ย มันบางตัวก็ติดตั้งแอปนี้บางตัวก็ติดตั้งแอปนี้ได้นะ ไม่ใช่ว่าเราจะติดตั้งได้เหมือนกันทุกรุ่นทุกเวอร์ชั่นนะ อันนี้ลุงอ้วนต้องบอกไว้ก่อน ที่ลุงอ้วนนำมา แนะวิธีติดตั้งเนี่ยมี2แบบด้วยกัน2วิธีด้วยกัน เดี๋ยวน้องๆเอาไปติดตั้งดูนะว่าทำตามลุงอ้วนทุกขั้นตอนเนี่ยมันจะได้ไหมถ้าไม่ได้ก็ลบทิ้งแล้วก็ติดตั้งอีกอันนึง นะลองดู2อย่างวันนี้ นะได้แน่นอน โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลยนะวันนี้ลุงอ้วนจะมาสอนวิธีการโหลด Netflix การโหลด Netflix เนี่ยเขาทำกันยังไงเขามีวิธีการโหลดยังไง นะมีน้องๆเพื่อนๆพี่ๆหลายคนถามลุงอ้วนบอกว่าเอ้ยลุงอ้วนเวลาโหลด Netflix เนี่ยมันโหลดยังไงมันมีวิธีโหลดยังไงผมเข้าไปใน Play Store แล้วทำไมโหลด Netflix ไม่ได้ คำว่า Netflix ทำไมมันไม่ขึ้น ส่วนแอป Netflix เนี่ยมัน ทางบริษัทเขาปิดกั้นเอาไว้มันมีวิธีโหลดวันนี้ลุงอ้วนจะมาแนะ2วิธีโหลดด้วยกันนะ บางเครื่องอาจจะโหลดแอปแบบที่1ได้จอ Android รถยนต์บางรุ่นเนี่ยโหลดแบบที่1ได้จอ Android ของรถยนต์ บางรุ่นเนี่ยโหลดแบบที่1ที่ลุงอ้วนจะทำให้ดูเนี่ยมันโหลดไม่ได้นะ2วิธีที่ลุงอ้วนจะพาทำเนี่ย ลุงอ้วนคิดว่า มันน่าจะครอบคลุมได้เยอะที่สุดนะสำหรับจอ Android ที่ใช้ในรถยนต์ นะ <laughs> เดี๋ยวลุงอ้วนพามันทำดู นะ มันมี2วิธี เดี๋ยวทำวิธีที่1ก่อน ขั้นตอนแรกเนี่ย ที่ไม่ลืมเลยก็คือ ต้องเปิด Wi-Fi ให้เขาก่อน ให้เครื่องเป็นระบบออนไลน์ก่อน ก็เราสามารถคลิกเข้าไปตรง Wi-Fi นี่ แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ซะ นะ เพื่อให้เครื่องจอ Android เราเนี่ย ออนไลน์ คือสามารถติดต่อกับโลกภายนอกได้พูดง่ายๆนะพอเชื่อมสัญญาณ Wi-Fi เสร็จนะ เราก็มาเปิดดูที่มัน เห็นไหม Netflix มันไม่มีเลยนะ ยังไม่ได้โหลดเลย นะ นี่ นะ เราเข้าใน Play Store นี่ก็หาไม่เจอเพราะว่าเขาปิดกั้นเอาไว้ไม่ให้มองเห็น นะวิธีโหลดทำยังไงนะ วิธีที่หนึ่งเนี่ยให้น้องๆเข้าที่เบราว์เซอร์เนี่ยพอเข้ามาคำว่าเบราว์เซอร์เนี่ยให้เราค้นหาตรงนี้ให้น้องๆพิมพ์คำว่า Netflix Netflix LIX นะ 4.16.4 APK เว้นวรรค up to down DOWN นะ Netflix 4.16.4 APK up to down นะ น้องๆเห็นไหม กดค้นหาเลย นะ ถ้าพิมพ์อย่างที่ลุงอ้วนพิมพ์เนี่ย มันจะขึ้นแค่2เว็บให้เราเห็น นะ ถ้าเราพิมพ์อย่างอื่นเนี่ยมันจะขึ้นเป็น10เป็นร้อยเลยนะเราจะหาไม่เจอนะให้น้องๆพิมพ์อย่างที่ลุงอ้วนพิมพ์เนี่ยนะแล้วให้เข้าอันที่2นี่ดาวน์โหลดฟรี Netflix นี่ นะ พอคลิกเข้าไปปุ๊บเราเลื่อนขึ้นมา มันจะเห็นคำว่า Netflix 4.16.4 นะ15215เราก็คลิกดาวน์โหลดตรงนี้ รอสักแป๊บหนึ่งเขากำลังดาวน์โหลดอยู่ พอดาวน์โหลดปุ๊บ เขาจะขึ้นคำว่าไฟล์อาจเป็นอันตรายคุณต้องการดาวน์โหลด Netflix 4.16.4 ต่อหรือไม่นะ เราก็บอกว่าดาวน์โหลดต่อเลย นะเขากำลังดาวน์โหลดอยู่ รอสักแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งดาวน์โหลด1รายการเสร็จสมบูรณ์ เห็นไหมเสร็จเรียบร้อยเราจะเปิดตรงคำว่าเปิดนี้เข้าไปติดตั้งก็ได้ แต่ถ้าเราเปิดไม่ทัน มันไปอยู่ตรงไหน นะเดี๋ยวอ้วน ตั้งใจเปิดไม่ทันเดี๋ยวลุงอ้วนจะพาไปดูว่ามันไปอยู่ตรงไหน เราออกตรงโฮมไปแล้วเข้าไปตรง เมนูแอป ไฟล์เขาจะมาอยู่ตรงนี้ไฟล์ Explorer นี่เราคลิกเข้าไปเขาจะมาอยู่ตรงนี้ APK นี่ นะ นี่ คลิกตรง APK ปุ๊บเขาก็จะขึ้นรูป Netflix ของเรา เราก็คลิกเข้าไปอีกทีหนึ่ง คุณต้องการติดตั้งแอปนี้หรือไม่เราก็ติดตั้งซะ รอเขาติดตั้งสักแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งติดตั้งเสร็จสมบูรณ์ เราก็คลิกคำว่าเสร็จเรียบร้อย เราก็ออกไปดูว่า ติดตั้งแล้ว เขาไปอยู่ตรงไหน นี่ขึ้นมาเรียบร้อย เข้าไปดู เข้ามาเรียบร้อย เข้าสู่ระบบเลย พอเข้าสู่ระบบเรียบร้อยก็สามารถลงเมลแล้วก็ password ของเราที่สมัครไว้กับNetflix ได้เลยนะก็สามารถดู Netflix ได้เลย นะโอเคเป็นวิธีที่หนึ่งอย่าลืมว่าเครื่อง Android แต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นเนี่ยจะใช้ วิธีการโหลดไม่เหมือนกันอาจจะเป็นวิธีที่หนึ่งก็ได้อาจจะเป็นวิธีที่สองที่ลุงอ้วนกำลังจะแนะนำนี้ก็ได้ เพราะว่า ถ้าใช้วิธีนี้มันโหลดแล้วมันเข้ามาใน Netflix ไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องลบทิ้งแล้วก็โหลดแอปใหม่เข้ามา เวอร์ชั่นใหม่เข้ามา โอเคเดี๋ยวไปดูวิธีที่2กันเลย วิธีที่2เรามาดูกันเลยนะวิธีที่2เนี่ยเราก็เข้าไปใน ที่เว็บเบราว์เซอร์ คือโคมนี่แหละ นะ แล้วให้เราเข้าไปตรงค้นหาตรงนี้ ให้พิมพ์คำว่า Netflix F L I X นะ7734นะ A P K นะ แล้วก็กดค้นหา ถ้าเราพิมพ์อย่างนี้เข้าไปเหมือนลุงอ้วนเนี่ยนะ มันจะขึ้นแค่2เว็บเอง ให้เราเข้าไปที่อันที่2เนี่ย นะ พอเข้าไปอันที่2ปุ๊บเนี่ย นะให้เราเลื่อนขึ้นมา แล้วก็ ให้เราคลิกตรงนี้ ตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็ได้ แล้วเขาจะเปลี่ยนมาอีกหน้าหนึ่ง นะ ให้เรามาที่นะ Entertainment เนี่ย แล้วก็มาดาวน์โหลด APK 15.84 เมกะไบต์เนี่ยเนี่ย เราคลิกเป็นภาษาไทยซะจะได้มองเห็นชัดๆ ดูง่ายๆ ใช้เวลารอเขานิดนึงเขาจะขึ้นคำว่าดาวน์โหลดต่อไปหรือไม่นะ ไฟล์อาจเป็นอันตราย คุณต้องการดาวน์โหลดต่อหรือไม่เราก็ดาวน์โหลดต่อไปเลย อันนี้ดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์ เราจะเปิดตรงนี้ก็ได้นะเปิดเพื่อไปติดตั้งแอปที่เราต้องการ นะ ถ้าเราไม่เปิด มันอยู่ตรงไหน นะให้เราเข้าไปตรงนี้ มันจะมาอยู่ตรงนี้ ES file เนี่ยนะ เข้าไปตรงนี้ นะเห็นไหมมันจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้ เราก็เข้าไปติดตั้งเขาซะ เขาจะบอกว่าให้ติดตั้งเราก็ติดตั้งเข้าไป นะ ก็ติดตั้งซะ ใช้เวลาติดตั้งสักแป๊บหนึ่งเขาจะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คลิกคำว่าเสร็จเรียบร้อยซะ นี่เราก็ออกไป เราไปดูที่ว่ามันขึ้นมาหรือยัง เรียบร้อย เราก็เข้าไปดู ว่าเขา พร้อมใช้งานหรือเปล่า ถ้าเขาขึ้นลักษณะนี้ให้กด cancel ไปเลยเขาบอกว่าให้อัปเดตเราไม่ต้องอัปเดตเลย กด cancel ตัวนี้ เข้าสู่ระบบ เรียบร้อย ก็สามารถเอาเมลเอา password มาลงได้เลยก็สามารถดู Netflix ได้เลย นะ โอเค เรียบร้อย นะ ใครที่ชอบคลิป สาระเครื่องเสียงรถยนต์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันแบบนี้ ก็ช่วยรบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อลุงอ้วนมีคลิปใหม่มาจะได้ไม่พลาดโอกาสการติดตามนะโอเคขอบคุณมากครับ